สวัสดีครับนักศึกษาแล้วก็อาจารย์ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอาจารย์มนชัยนะครับ รองคณบดีฝ่ายวิชาการเนี่ยก็จะมาพูดถึงเรื่องการจัดงาน Academic Week ที่จะเปลี่ยนไปเนี่ยจากเหตุ ไวรัส Covic-19 เนี่ยที่ทำให้เราเนี่ยตอนนี้ต้องอยู่กับบ้านเนอะปรับรูปแบบการเรียนการสอนในหลายอย่าง อ่ะเพื่อเกิดความเข้าใจเนี่ยว่ามันจะปรับเปลี่ยนรูปแบบยังไงบ้างเนี่ยเราก็มองว่าเฮ้ยนี่มันคือวิกฤตเนี่ยที่มันคือโอกาสเสมอ เราก็ลองปรับรูปแบบดูนะครับ มาลองดูกันวันนี้ก็เลยอยากจะมาพูดให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ Academic Week เนี่ยพวกเราคงคุ้นเคยกันนะทุกครั้งที่จบแต่ละเทอมเนี่ยจบการเรียนการสอนเราก็มีการจัดงาน Academic Week เกิดขึ้น มีทั้งอะไรบ้างอ่ะมีทั้ง Exhibition Present ที่เป็นแบบถามตอบแล้วก็เป็น TED Talk นะครับ เราก็มองว่าคราวนี้เป็นโอกาสอันดีนะครับ เราก็จะเปลี่ยนสู่ Academic Web ซะนะครับ จริงๆมันเป็นแผนที่ทางคณะเนี่ยวางไว้ก่อนและก่อนที่จะเกิดโควิดอีกว่าเราอยากนำผลงานของนักศึกษาทุกคนเนี่ยไปอยู่ในออนไลน์เพื่อสืบค้นและเผยแพร่ได้นะครับ ข้อดีของมันก็คือสามารถทำให้เกิดการทำการเสนองานแบบ anytime anywhere แล้วก็ always stay ก็คือ งานที่เอาไปโพสต์อยู่เนี่ยโพสต์อยู่ในเว็บเนี่ยมันจะอยู่คงอยู่ตลอดไปสามารถสืบค้นค้นหาได้ เพราะฉะนั้นต้องทำงานดีๆนะครับ การออกแบบดีๆ output ดีๆนะครับ เพราะมันจะอยู่ตลอดไป อ่ะ วันนี้ก็เลยจะมาเป็นวิดีโออันแรกเนอะ มันจะมีอยู่สามตอนด้วยกัน ตอนแรกของวันนี้เราจะพูดถึงรูปแบบการจัดงานที่ไปอยู่ในออนไลน์เนี่ยเพื่อทำความเข้าใจกันก่อน จะได้เห็นภาพพ้องไปในทางเดียวกันนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์ก็จะทำอีกวิดีโอหนึ่งเนี่ยเป็นการสอนให้เขียน content นะครับสอนให้เขียน content เพื่อนำไปใช้ประชาสัมพันธ์ และลงในงานของตนเองที่เป็นเว็บเนี่ย ต่อไป เราก็จะมีการสอน การใช้ Google Site และการทำ media หรือ media ที่เอาไปแปะใน Google Site เนี่ยเพื่อใช้ในการนำเสนอ อ่าแล้วถ้านักศึกษาคนไหนเนี่ยอยากใช้เว็บไซต์แบบอื่นนี่อาจจะใช้ได้นะลองไปลองไปค้นคว้าหาข้อมูลดูแต่หลักๆเนี่ยที่อาจารย์จะใช้ก็ใช้ Google Site นะครับเพื่อให้รวบรวมผลงานอ่ะมาดูกัน คราวนี้ Academic Week ครั้งนี้เนื่องจากมันเป็นการเผยแพร่ลงบนเว็บและออนไลน์มันจะไม่ใช่อยู่แต่ในคณะเราเท่านั้นนะครับ มันจะเผยแพร่ไปทั่ว เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยนะครับมีส่วนร่วมมีส่วนช่วยกันทำนะครับ เพราะฉะนั้นการทำเนี่ยเริ่มต้นจากการออกแบบงานดีๆทำผลงานดีๆนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไปใช้ใน Publish ขึ้นเว็บของเรานะครับ เพื่อกระจายออกไปสู่ข้างนอกเอามาดูโครงสร้างกันมาดูโครงสร้างกัน อันนี้น่าจะทำให้เห็นภาพนะครับ อันนี้น่าจะทำให้เห็นภาพก็คือ ทุกคนเนี่ยเมื่อทำงานออกแบบเสร็จนะครับ เมื่อทำงานออกแบบเสร็จ เราก็จะฝึกให้ทุกคนเนี่ยเขียน content นะครับ ใช้ media แล้วก็แล้วก็สร้างเว็บไซต์ขึ้นมา ดูตรงนี้เนี่ยก็คือทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมก็คือทำเว็บตรงนี้ขึ้นมานะครับ โดยจะมีการเขียน content ใส่ media ต่างๆ เดี๋ยวเรามาพูดกันใน episode ต่อไปนะ เรียกว่า episode นี้เป็น episode หนึ่งแล้วกัน หลังจากนั้นเนี่ยเราจะทำเป็นเว็บ เว็บกลางนะครับ เป็น Academic Week ตอนนี้อาจารย์ตั้งชื่อเล่นๆนะว่าโรงลาน คล้ายๆกับครั้งที่แล้วเนี่ยเราเป็นโรงงานแบบ แบบ physical แล้วเราจะเป็นโรงงานแบบออนไลน์บ้างครั้งนี้นะครับ ที่จะเป็นที่ที่รวบรวมผลงานเนี่ยปีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สตูดิโอต่างๆ แล้วก็ ที สี่ เนี่ยคาดว่ามันจะอยู่ยั่งยืนต่อไปเนาะทุกปีเราจะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ โดยเมื่อเรารวบรวมงานของทุกคนเนี่ยจะทำลิงก์มาหาเรา และเราก็จะมองถึง content ต่างๆ ในช่วงเวลาต่างๆเนี่ยตลอดทั้งปีเลยก็ได้นะครับ เราก็จะยิงผ่านโซเชียลมีเดียเช่น Facebook Instagram YouTube Google ไลน์ ไปสู่บุคคลภายนอก เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า Academic Week จะเปลี่ยนไปเป็น Academic Web ที่ run ไปตลอดนะครับ run ตลอด period เรามองว่าหมดโควิดแล้วเนี่ยเราจะไม่นิ่งเฉยนะ เราจะนำเสนอผลงานของนักศึกษาเนี่ยสู่โลกภายนอกนะครับ อ่าสิ่งที่นักศึกษาเนี่ยจะต้องเตรียมทำก็คืออะไรอ่ามาเข้าใจกันก่อนก็คือ หลายๆคนเนี่ยถามผ่านอาจารย์มา หรืออาจารย์ก็มีคำถามว่านักศึกษาเนี่ยต้องทำอะไรมี template ยังไงบ้าง หลักๆก็คือเมื่อนักศึกษาออกแบบงานของตนเองเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาทำเว็บไซต์กัน โดยเว็บไซต์เนี่ยที่ดีเนอะเราก็เคยได้ยินไหม Content is the king ก็คือ content เนี่ยการเขียน content ดีๆมันจะทำให้เกิดความน่าสนใจของงานนะครับ content มาจากไหนก็มาจากผลงานนักศึกษาเองแหละ ถ้าลองประมวลผลดีๆ รวบรวมดีๆ ว่าคิดงานมีจุดเด่นจุดด้อยมีคุณค่ายังไงเนี่ยมันก็จะเอามาเขียน content ตรงนี้ได้ ซึ่งเดี๋ยว episode สองหรือ episode สามเนี่ยไม่แน่ใจนะจะเอาอะไรขึ้นก่อนก็เดี๋ยวจะมามาพูดถึงการเขียน content นะครับ media ต่างๆเนี่ยวางแผนไว้เลยว่าภาพที่ render ออกมามุมต่างๆที่โชว์ space โชว์ interior ต่างๆ โชว์ตัวอาคารหรือ plan ของเราเนี่ยเราจะใช้รูปแบบไหนสไตล์แบบไหนนะครับ บางคนอาจจะฝังวิดีโอไว้ก็ได้ เช่น ไปถ่ายวิดีโอลง YouTube แล้วไปแปะตรง site เช่นแบบว่าอาจจะมีแค่แอนิเมชันของงาน หรืออยากพูดนำเสนอแบบที่อาจารย์พูดอยู่เนี่ยพูดประกอบได้นะครับ ใช้ประกอบได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานหลักๆที่เดี๋ยวนักศึกษาเนี่ยจะต้องทำเห็นอาจารย์เขาบอกนะว่าถ้าใครไม่ส่งนี่เราไม่ออกเกรดนะสำหรับการทำเว็บอันนี้นะครับ มาดูหน้าตากันบ้าง ถ้าพูดถึงหน้านี้มันก็เหมือนคล้ายๆที่เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำนะครับ ก็คือเป็นการรวบรวมงานของนักศึกษาเนี่ยผ่านเว็บตัวหนึ่งผ่านเว็บตัวหนึ่งเว็บท่าตัวหนึ่งนะครับ อ่าถ้ามองว่าเราจะโปรโมทยังไงนึกถึงเวลาเรา อันนี้ขออนุญาตนะครับ Lazada ว่า เอามาใช้หน่อยให้ให้นักศึกษาเห็นภาพนะครับปกติเวลามันถ้าเราเห็นไหมเวลาเราอยากซื้อของอะไรเนี่ยมันก็จะมี online marketing นะเขาก็จะโปรโมทในช่วงต่างๆโปรโมทสินค้าอะไรบ้างนะครับเราก็เหมือนนักศึกษาเนี่ยก็เหมือนเป็นคนทำทำเว็บเว็บหนึ่งไว้ก่อนแล้วเราจะดึงตรงไหนไปโปรโมทได้บ้างนะครับ อ่ะ หลักๆเนี่ยเดี๋ยวครั้งต่อไปเนี่ยเราก็จะมาสอนเรื่องการเขียน content กันประมาณนี้นะครับมีเรื่องของการเขียน intro body conclusion ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดกันใน episode ต่อไปวันนี้เรามาพูดกันเพื่อให้เข้าใจว่าเราทำเว็บไปทำไมและมันจะไม่ใช่แค่ แปะเว็บไว้เฉยๆอีกต่อไปมันจะถูกดึงไปใช้นะครับเพราะฉะนั้นรบกวนนักศึกษานะครับช่วย ตั้งใจทำผลงานเนอะต่อไปนี้มันจะไม่ใช่จบแค่ในคณะเราแล้วนะครับก็ฝากอาจารย์ด้วยนะครับในการตรวจสอบคอนเทนต์ต่างๆนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะมีการฝึกเขียนกันอันนี้ยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นอันนี้เป็นของ Design Something เนี่ยเราจะเห็นว่าเว็บเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเว็บนิ่งๆเฉยๆการที่เราจะ ยกเนื้อหาเนี่ยไปโปรโมทได้มันก็จะต้องมีการเขียน intro ไม่ว่าจะเป็นส่วนหัวหรือ เรื่องราวที่น่าสนใจเนี่ยนึกถึงเวลาเรา feed Facebook เนี่ย feed Facebook feed ทางโทรศัพท์เนี่ยจะทำยังไงให้คนหยุดที่คอนเทนต์เราเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันใน episode ต่อไปนะครับก็หวังว่า เราจะเห็นภาพไปในทิศทางเดียวกันนะกับการ มาพูดครั้งนี้นะครับทั้งอาจารย์และนักศึกษาว่า Academic Week ของเราเนี่ยจะเปลี่ยนไปเป็น Academic Web นะครับที่เป็น Anytime Anywhere นะครับเราจะใช้เป็นคลังข้อมูลของเราและเราก็ใช้ในการเผยแพร่ต่อไปในอนาคตก็ระหว่างนี้เนี่ย รักษาตัวเองกันดีๆนะดูแลตัวเองดีๆโควิดมันก็เป็นโรคอย่างหนึ่งแหละถ้าเรารู้จักป้องกันป้องกันภัยนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีสุขภาพแข็งแรงครับ